สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะ พลังงานความมั่งคั่งที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีนะคะ คลิปนี้ถูกคุณดึงดูดเข้าไปหานะคะ เพราะวันนี้จักรวาลมาบอกว่าคุณกำลังถูกโอบรับโอบกอดดูแลคุ้มครองจากพลังศักดิ์สิทธิ์ พลังจักรวาลจากพระเจ้าของคุณนะคะ ดูแลปกป้องคุ้มครองคุณอย่างดีมากๆเลยค่ะ ณ เวลานี้นะคะ พรสิ่งใดที่คุณต้องการอธิษฐานจิตขอณเวลานี้ตรงนี้เลยค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกลึกๆ สัก3ครั้งนะคะ ตั้งจิตเป็นสมาธิ นึกถึงสิ่งที่คุณต้องการ1อย่าง และอธิษฐานจิตขอในเวลานี้เลยค่ะ คุณอาจจะพอสไว้ก่อนก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ดูซิว่า สิ่งที่คุณอธิษฐานจิตนะ จักรวาลรับรู้รับทราบ และจะประทานให้คุณภายในเวลาเท่าไหร่ ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเกิดขึ้น2ครั้งเสมอ ครั้งแรกคือความคิด ครั้งที่2ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ก็การ action ลงมือทำให้มันสอดคล้องกับความคิดของคุณนะคะขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาใดเชื้อชาติใด เราคือจักรวาลดวงเดียวกันนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ภายในของทุกๆคนพลังศักดิ์สิทธิ์พระผู้สร้างของทุกๆท่านนะคะ ได้บอกผ่านไพ่เด็กนี้ไว้ผ่านพระฉายองค์พ่อศิวะนะคะ โอมนะศิวะยะ โอมนะศิวะยะ สิ่งที่คุณอธิษฐานจิตขอจักรวาลรับรู้รับทราบ และยินดีประทานให้คุณตอนนี้เดี๋ยวนี้แล้วใช่ไหมคะ โอมนะศิวยะ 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 แน่นอนค่ะ สิ่งที่คุณอธิษฐานจิตขอความที่อยู่ในใจคุณนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะคะ ในเวลาไม่นาน มันยังไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ แต่ว่าท่านรับรู้รับทราบนะคะ และจะทำการปรับเปลี่ยนด้วยคุณปรับเปลี่ยนพลังภายในตัวเองด้วยนะ คุณต้องปรับเปลี่ยนพลังภายในของตัวเอง พลังความคิด ความกังวลสงสัยของคุณนะคะ ปรับเปลี่ยนพลังงาน energy ของคุณ vibration ของคุณให้มันตรงกับสิ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐานขอนะคะ และความสำเร็จนะคะ ที่คุณอธิษฐานจิตในใจนะคะประสบความสำเร็จแน่นอน ประสบความสำเร็จแน่นอน ประสบความสำเร็จแน่นอน ท่านรับรู้รับทราบแล้วค่ะ ท่านรับรู้รับทราบแล้วค่ะ และสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะคะ ในเวลาไม่นานนี้ ในเวลาไม่นานนี้นะคะ 3ไม่เกิน6เดือนแล้วแต่ ต้องบอกว่าแล้วแต่พลังงานนะแล้วแต่สิ่งที่คุณอธิษฐานจิตขอด้วยนะคะ3ไม่เกิน6เดือนค่ะว้าว3ไม่เกิน6เดือนค่ะสิ่งที่คุณอธิษฐานจิตขอไม่ว่าจะเป็นเงินความรักความสัมพันธ์การเดินทางต่างประเทศนะคะการเรียนต่อการไปใช้ชีวิตต่างประเทศนะคะหลายๆคนได้ มากๆเลยคือขอการใช้ชีวิตต่างประเทศเดินทางต่างประเทศนะคะคุณจะได้ข้ามน้ำข้ามทะเลแน่นอนค่ะคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศแน่นอนอันนี้ชัดเจนว่าแน่นอนนะเพราะ The World มา confirm นะคะคุณจะได้เดินทางต่างประเทศแน่นอนข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะได้เดินทางต่างประเทศได้ใช้ชีวิตต่างแดนนะคะความสำเร็จความสมหวังของคุณปรากฏขึ้นแน่นอนสิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำก็คือปรับเปลี่ยนพลังงานตัวเองนะคะให้มันสอดคล้องกับคำที่คุณอธิษฐานจิตขอการ action ลงมือทำให้มันสอดคล้องกับที่คุณอธิษฐานจิตขอและสิ่งต่างๆที่คุณอธิษฐานจิตขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาของคุณจักรวาลของคุณพระผู้สร้างของคุณรับรู้เรียบร้อยแล้วค่ะและประทานให้คุณแล้วประทานให้คุณแล้วนะคะจะเกิดขึ้นช้าช้าสุดไม่เกิน6เดือนเร็วสุดนะคะ30วันนี้ค่ะเร็วสุดภายใน30วันนี้ช้าสุดไม่เกิน6เดือนนะคะสิ่งที่คุณอธิษฐานจิตขอได้แน่นอนช้าเร็วขึ้นอยู่พลังงานของคุณขึ้นอยู่พลังงานของคุณขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธาของคุณนะคะบางคนใช้เวลาแค่3ชั่วโมงเองอันนี้เกิดขึ้นจริงนะเป็นเคสที่อาจารย์ดูแลเองนะคะภายใน3ชั่วโมงสิ่งที่เขาไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นด้วยความศรัทธาเชื่อมั่นนะคะศรัทธาเชื่อมั่นที่สำคัญนะคะ ศรัทธาในคุณค่าของตัวเองด้วยนะเราต้องรักตัวเองรู้คุณค่าของตัวเองให้เกียรติตัวเอง นะคะไม่ว่าใครจะไปจากชีวิตเราก็ไม่เกี่ยวกับเราแค่เรากลับมาดูตัวเองก่อนนะคะถ้าเราดีแล้วจริงแล้วใช่แล้วหนูยังไม่ต้องกังวลนะคะไม่ต้องกังวลใครจะออกไปจากชีวิตเราไม่ใช่ว่าเพราะเรา มันเพราะถึงเวลามันเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราเราก็แค่กลับมาดูแลตัวเองมาโฟกัสการพัฒนาตัวเองค่ะถ้าวันนี้เรารู้สึกเราดูตัวเองแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ข้อเรามีข้อด้อยเราก็แค่ปรับพัฒนาตัวเองแค่นั้นค่ะจักรวาลจะดึงดูดและเหนี่ยวนำพลังงานที่มันตรงกับพลังงานของเรามาหาเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณไม่เคยทอดทิ้งคุณไปเลยอย่างที่บอกตั้งแต่ที่แรกอบอ้อมคุ้มครองดูแลคุณตลอดคุณได้รับการคุ้มครองอุปถัมภ์จากจักรวาลของคุณอยู่แล้วฉะนั้นนะคะความสำเร็จความสมหวัง The World เข้ามา confirm ชัดเจนค่ะเข้ามา confirm ชัดเจนนะคะบางคนนะคะได้รับภายใน30วันนี้นะคะสิ่งที่คุณอธิษฐานจิตมีสิ่งที่อยู่ในใจความลับของคุณที่อยู่ในใจที่คุณอธิษฐานจิตตะกี้นี้นะคะท่านรับรู้รับทราบ ท่านรับรู้รับทราบจักรวาลของคุณรับรู้รับทราบแต่วันนี้คุณต้องปรับเปลี่ยนพลังงานตัวเองด้วยนะคะ ปรับเปลี่ยนพลังงานตัวเองด้วย action ให้ตรงกับสิ่งที่คุณอธิษฐานจิต ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใด เสียงในหัวของคุณหรือ วิสัยทัศน์ของคุณต้องมุ่งเน้นแต่อยู่ตรงนั้นแม้ว่าคุณจะทำงานอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่คุณต้องการเลยก็แล้วแต่ ความตั้งใจอยู่ที่อยู่ในจิตใจของคุณอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณมันจะปรับเปลี่ยนเส้นทางให้คุณเอง ฉะนั้นเวลาที่มีโอกาสอะไรเข้ามาคุณคว้าไว้เพราะโอกาสนั้นจะนำพาไปสู่เส้นทางของคุณไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ที่ไม่ตรงกับสิ่งที่คุณอธิษฐานจิตขอเลยก็แล้วแต่แต่ทุกอย่างเป็นไปได้เพียงแค่คุณปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนเวลาที่มีโอกาสอะไรเข้ามาคุณคว้าไว้เพราะนั่นจะทำให้คุณได้เปลี่ยนคลื่นสนามชีวิตตัวเองไปสู่สิ่งที่คุณต้องการจำไว้นะคะอย่าให้โอกาสมันหลุดลอยไปโดยที่คุณไม่สนใจแล้วคุณก็บอกว่าไม่เห็นจะได้เลยไม่ใช่ค่ะบางทีเขาส่งมาแล้วแต่คุณไม่คว้ามันไว้บางทีโอกาสมาในวิกฤตบางทีโอกาสมาในสิ่งที่คุณอาจจะไม่ชอบมันก็ได้แต่คว้ามันไว้ก่อน และศึกษาเรียนรู้ใช้วิจารณญาณของตัวเองค่ะเพราะ The World เข้ามา confirm นะคะ The World เข้ามา confirm นะคะยังไงคุณได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองคุณนะคะคุณได้ปรับเปลี่ยนชีวิตแน่นอนนะคะอยู่ที่คุณนะคะทั้งหมดทั้งมวลความ เป็นไปได้ทั้งหมดได้รับแน่นอน The World confirm ว่าคุณจะได้รับชีวิตที่ดีขึ้นคนรักที่ดีการเงินที่ดีติดต่อต่างประเทศการค้าต่างประเทศดีมากถ้าคุณทำธุรกิจกิจการนะคะที่ติดต่อกับ โคกับต่างประเทศนะคะดีมากๆค่ะดีมากๆไม่ว่าจะธุรกิจอะไรที่มันมีต่างประเทศต่างภาษาเข้ามานะคะดีที่สุดดีจริงๆนะคะแล้วก็ใช้เวลาไม่นานค่ะแล้วแต่คนอธิษฐานจิตได้เลยอาจารย์แนะนำนิดนึงนะคะ เป็นการเสริมหนุนพลังเสริมดวงชะตานะคะปรับเปลี่ยนคลื่นพลังงานชีวิตนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลดูค่ะอาจจะข้ามฝั่ง ถ้าคนอยู่กรุงเทพนะคะก็คือข้ามเรือข้ามฟากนะคะนั่งเรือข้ามฟากนั่งเครื่องบินนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำได้นะคะข้ามจังหวัดอะไรแบบนี้ จะเป็นการเปลี่ยนเส้นสนามเวลาชีวิตของคุณได้เป็นอีกหนึ่งนะคะเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์นะคะ เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่จะทำการ ปรับเปลี่ยนพลังงานนะคะแล้วก็เปลี่ยนเส้นเวลาสนามชีวิตของคุณเส้นคลื่นชีวิตของคุณได้นะคะวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังนะคะชีวิตคือ The World ชีวิต The World คือของคุณนะคะคิดพูดทำอะไรก็ให้มันสอดคล้องกับ สิ่งที่คุณต้องการแค่นั้นค่ะแล้วก็ที่สำคัญรักเคารพและศรัทธาตัวเองให้เกียรติตัวเองนะคะใครจะไปจะมาไม่ได้เกี่ยวกับ อะไรกับคุณถ้าคุณดูแล้วคุณ perfect แล้วคุณดีแล้วก็อย่ากังวลใจค่ะทุกคนมีจังหวะเวลาชีวิตแตกต่างกันไปทุกคนมี ทางชีวิตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะทุกอย่างมาในเวลาที่เหมาะสมและแม่นยำเสมอค่ะยินดีด้วยค่ะ